สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัว 7 ที่นั่งแบรนด์ยอดนิยม Mitsubishi Pajero Sport นั่นเอง ซึ่งตัวรถคันนี้นะคะ ปุ่นเคยรีวิวไปแล้ว 1 ครั้ง แต่ว่าคันนี้นะคะ ปุ่นมารีวิวพร้อมกับการทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อย คันนี้จะสวยขนาดไหนและออปชันเขามีอะไรน่าใช้งานกันบ้าง เดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัว 7 ที่นั่งแบรนด์ยอดนิยมอีกแบรนด์หนึ่งกันเลย นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport รุ่น 2.5 GT รถปี 2013 เกียร์ออโต้ค่ะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เขาก็จะได้เป็นตัวสีน้ำเงินสภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอทั่วทั้งคัน คันนี้วันนี้มาในราคาพิเศษอีกด้วย จากราคาหน้าป้ายปกติ 478,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 เมียด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษคันนี้เหลือเพียงแค่ 458,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครที่กำลังมองหารถ Mitsubishi Pajero Sport ไปใช้งาน ต้องห้ามพลาดสำหรับตัวรถคันนี้เลย ได้เป็นตัวรถบ้านมือเดียวอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวบุญพามาชมออปชันด้านหน้าคันนี้ไปพร้อมๆกันสำหรับตัวกระจังด้านหน้าของเขาเลยนะคะ ได้เป็นตัวกระจังหน้าแบบโครเมียม สภาพสวยสภาพดีตัดกับตัวสีของตัวรถมากๆ ด้านบนตรงฝากระโปรงก็มีเป็นตัวชุดดักแมลงมาให้เรียบร้อยค่ะ เลนส์ไฟหน้าของคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวเลนส์ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ สภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ตัวด้านล่างนี้ก็มาพร้อมชุดฉีดล้างโคมไฟด้านหน้าให้อีกด้วยค่ะสำหรับด้านล่างตรงกันชนนี้นะคะ เขาก็จะได้เป็นตัวกันชนสภาพสวยสภาพดี มาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกที่มีมาให้กันถึงคู่หน้าอีกด้วย และสำหรับตัวด้านข้างตัวรถคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวสีน้ำเงินสภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้มมาเลยค่ะ ตัวล้อของเขานะคะคันนี้ก็จะได้เป็นตัวล้อมิตซูบิชิล้อแม็กสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งซีรีส์ยางคันนี้เขาก็จะได้ใช้เป็นตัว 255/65 ขอบ 17 นั่นเองค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆมาชมด้านข้างบันไดกันต่อสำหรับตัวบันไดด้านข้างตัวรถคันนี้บันไดสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ บันไดเดิมๆมาจากโรงงานค่ะ สามารถใช้งานได้จริงแข็งแรงและคงทนมากๆสำหรับตัวซิงเซลด้านข้างประตูของเขาหัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีการสาดสีหรือการพ่นสีทับมาอีกเช่นเดียวกัน ด้านบนของตัวรถคันนี้นะคะ เขาก็จะได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอแบบนี้มาเลยค่ะ อย่างที่ผมแจ้งไปนะคะว่ารถคันนี้ได้เป็นตัวรถบ้านมือเดียวลูกค้าเก่าดูแลรถมาค่อนข้างดีค่ะ ภายในตัวรถคันนี้เขาก็จะตกแต่งไปด้วยตัวสีดำตกแต่งตัดกับตัวสีของสีเบจคอนโซลสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของรอยเล็บสัตว์มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กที่มีมาให้กันถึงคู่หน้า สำหรับตัวคอนโซลกลางนี้เขาก็จะได้เป็นตัวจอนี้นะคะ ติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงานอีกด้วย ตัวแอร์ได้เป็นตัวแอร์แบบออโต้ลักษณะดีไซน์แบบวงกลม ปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวกมากๆค่ะ ตัวเครื่องเล่นของเขาก็จะได้เป็นตัวเครื่องเล่นฟัง AM FM วิทยุ MP3 ได้ตามปกติ ตัวเกียร์ของคันนี้ก็จะได้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้ลักษณะดีไซน์ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกจับถนัดมือมากๆค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่มองหารถครอบครัวคันนี้ก็ขับได้เช่นเดียวกันออปชั่นมีมาให้ครบคันอีกด้วยสำหรับตัวเบาะของเขาก็ได้เป็นตัวเบาะหนังแบบเจาะรูระบายอากาศสภาพเบาะสภาพดีไม่มีร่องรอยของการฉีกหรือว่าการขาดค่ะ ที่สำคัญตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวรุ่นท็อปชุดเบาะด้านหน้าของเขาก็ได้เป็นตัวปรับไฟฟ้ามาถึง2ฝั่งคู่หน้าค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมด้านหลังของตัวรถคันนี้กันต่อ สำหรับตัวด้านท้ายตัวรถของคันนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวด้านท้ายที่สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุด้านท้ายค่ะ ด้านบนก็มีเป็นตัวสปอยเลอร์มาให้แล้วเรียบร้อยสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ที่อยู่ด้านในกระจกอีกด้วยสำหรับตัวไฟท้ายนะคะ สภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการแตกหรือว่าการร้าวค่ะ ด้านล่างตรงกันชนก็จะมีเป็นตัวชุดเซ็นเซอร์กะระยะถอยที่มีมาให้ถึง 4 ตำแหน่งเดิมๆมาจากโรงงานมาเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวซีลซ่อด้านท้ายของคันนี้กันบ้าง สำหรับตัวซีลซ่อด้านท้ายของคันนี้นะคะรอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาค่ะ หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการแกะหรือการเปลี่ยนบานประตูมาสำหรับตัวเพดานด้านบนคันนี้เขาก็จะได้เป็นเพดานสภาพดีไม่มีคราบรอยน้ำรั่วไม่มีคราบยันค่ะ ตัวเบาะทั้งหมด3แถวตอนนะคะ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดปุ่นได้ทำการพับเบาะแถวตอนที่3ลงไปทำให้เห็นพื้นที่ว่ามีพื้นที่เยอะมากๆ เวลาพับเบาะลงไปแล้วเขาก็จะเรียบราบไปแบบนี้เลยค่ะ สามารถวางของได้เยอะ แล้วเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับกันต่อบ้างดีกว่า สำหรับตัวด้านข้างฝั่งคนขับนี้นะคะ สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอเส้นสายลายสปอร์ตก็ยังอยู่ครบ ตรงนี้ลูกค้าเก่าเขาก็ติดตั้งเป็นตัวกรอบโครเมียมมาให้พร้อมใช้งานอีกด้วยค่ะ เป็นตัวกันรอยนั่นเองสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนขับหัวน็อตสภาพดีสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นสีมาอย่างแน่นอนค่ะสำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบนนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่อีกด้วยสำหรับตัวหัวน็อตด้านข้างประตูนี้นะคะ เขาก็จะได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยของการแกะไขหรือการเปลี่ยนบานประตูมา แผงด้านข้างตัวรถคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บานฝั่งคนขับปรับออโต้ค่ะ ตัวกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าอีกเช่นเดียวกัน ตัวพวงมาลัยของคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบหนังค่ะ สภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าร่องรอยของการถูมือ ตรงกลางนี้ก็มีเป็นตัวระบบความปลอดภัย Airbag ที่มีมาให้ถึงคู่หน้า ฝั่งขวามือได้เป็นตัวระบบ Cruise Control มาแล้วเรียบร้อย ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีเป็นตัวเกียร์ Paddle Shift มาให้นั่นเองสำหรับตัวเลขไมล์คันนี้เขาวิ่งใช้งานไปที่ 200,000 กับอีก 18,000 กว่ากิโลเมตร และสำหรับตัวเบาะฝั่งคนขับนี้ก็สภาพสวยสภาพดีเช่นเดียวกันได้เป็นตัวเบาะแบบปรับไฟฟ้ามาคู่หน้าค่ะ สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหารถครอบครัวต้องห้ามพลาดคันนี้ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมห้องเครื่องไปพร้อมๆกันว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ ตัวรถคันนี้เขาก็จะได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตร ได้เป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลมาแล้วเรียบร้อย ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันค่ะ ตัวซีลโซ่ด้านข้างตัวรถของเขารอยเม็ดอาร์คเดิมๆ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไข ตัวคานด้านหน้าได้เป็นคานเดิมๆ ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาเช่นเดียวกัน รอยเม็ดอาร์คตรงนี้เดิมๆตอกมาให้เดิมจากโรงงานค่ะสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างฝั่งคนขับนี้เขาก็จะมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ ABS และสำหรับตัว Mitsubishi เขาจะไม่มีเป็นแผ่นเพจเขาจะได้เป็นตัวสติกเกอร์มอกแบบนี้มาให้ค่ะ ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นสีมาเลยส่วนตัวฝากระโปรงของเขาก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงที่ติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงาน สภาพแผ่นกันความร้อนสภาพดีค่ะ มีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถครอบครัว7ที่นั่งราคาย่อมเยาได้เป็นตัวรถปี 2013 อีกด้วย ออปชั่นคันนี้มีมาให้ครบครันพร้อมใช้งานอีกแล้วค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหาวันนี้ปุ่นจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคันนี้มาให้เพียง 458,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครที่สนใจรีบติดต่อหาปุ่นด่วนๆเลยค่ะที่เบอร์ 0886059138 หรือ @CAR988 มีแอดด้านหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครที่ชอบปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ปุ่นด้วย คลิปนี้ปุ่นต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ